ขออนุญาตเด้อครับพระอาจารย์ ผมมาถ่ายทำพระอาจารย์ว่าบ่หยังน้อครับขออนุญาตไปเผยแพร่ไปหยังก็ดี
อ๋อบ่ว่าหยังแล้วแต่ใจของโยม
ผม พระอาจารย์จำพรรษาอยู่นี่ นานแล้วบ่ครับ
หัวแต่มาจำ
ห้องก่อนมาจำเนาะพี่น้อง
มาจำได้พรรษานี้พรรษาเดียว
อ๋อพรรษาแรกของวัด
พรรษาแรกของวัด
อยู่วัดนี้แต่ว่าเพิ่นก็ พระอาจารย์ พื้นเพมาจากทางไหนน้อครับ
มาพุ่นล่ะจากกาฬสินธุ์บ้านเฮาพุ่นล่ะดอนจาน
อ๋อบ้านดอนจานอ๋อบ้านทางใดบ้านกับเมียจอยบ่
แม่น
พุ่นล่ะดอนจานหนองแคน
เนี่ย พ่อใหญ่จ้อย
อ๋อ คือว่าผมมาถ่ายทำเมื่อนี่ก็บ่มีอิหยังดอกจุดประสงค์ของผมคือว่าอยากเผยแพร่คันผู้ใดสิมาทำบุญทำทานก็ มาได้เนาะครับอาจารย์
ได้ก็สาธุนำ มาเฮ็ดมาสร้างมาแปลงช่วยกัน ให้มันรุ่งเรืองเหลืองเหลี่ยม วัดโป่งนกแซวเด้อผู้ใดสิมาก็ได้ญาติโยมทางไกลทางไกล บิ๊กซี FC บ่เฮ้อเขาเอิ้นบ่แม่นบิ๊กซีเนาะ
FC ครับ FC ครับ
FC เนาะคันบิ๊กซีมัน
บ่แม่น <laughs> บิ๊กซีมันคือพวก
<laughs> เขาเจ้าขายของเนาะ
<laughs>
FC
มาซอยกันนะครับบ้านเฮากับบ้านสายผู้สายดงสายนี่ พระอาจารย์ ฉายาว่าจังไดน้อครับ
เตชะธัมโม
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 เตชะธัมโม เป็นผู้รู้แห่งธรรมแล้ว
ครับ แล้วก็ บ้านเฮานี่ อยู่อำเภอใดอยู่อันนี้ใดน้อครับบ้านเฮานี่ไหมอยู่ตำบลใด
ตำบลแซงบาดาล
ตำบลแซงบาดาล
อันนี้ตำบลแซงบาดาลอำเภอ
อำเภอสมเด็จ
สมเด็จ
จังหวัดกาฬสินธุ์หมู่15บ้านโป่งนกแซวหมู่15
บรรยากาศก็คักเนาะ
บรรยากาศก็คัก
ขนาดผมมานี่เป็นเดือนแล้วผมยังบ่เมื่อบ้านเนี่ย
วัดโป่งนกแซ
คัน
ว
พี่น้อง FC ทั้งหลายหรือว่าสายบุญ คันสิมาทำบุญทำทานเม่นมาอิหยังมาทั้งใต้คลิปผมก็ สามารถพามาได้ครับมาบ้านโป่งนกแซเฮานี่ล่ะแต่ว่าคัน มาซอยวัดซอยว่าให้รุ่งเรือง ให้ สืบต่อพระศาสนาพระอาจารย์เพิ่นก็
เจริญคือผ่านบ้านเพิ่น
คือบ้านเพิ่นบ้านกับบ้านสายผู้สายดง
บ้านสายผู้สายดงบ้านบ่ทันได้เจริญ บ้านตั้งใหม่ ประมาณจัก50หลังคาคือสิได้มั้งเนาะ
ครับ
50หลังคา50หลังคา
ขออนุญาตอันพระอาจารย์นี่ยังกับบอกไปเด้อครับผมก็ นะครับเปิดโอกาสให้พระอาจารย์เว้าอิหยังโลดครับ
อ้าวคัน ญาติโยมสายบุญ เนาะ FC ในช่องไหนล่ะ
แก้วไล่สไตล์ผ้าเลาะครับ
ช่องหยัง ฮะ
แก้วไร้สไตล์ครับ
ในช่องแก้วไลฟ์สไตล์
ผ้าเลาะ
พาเลาะเนาะ
ผ้าเลาะ
เพิ่นก็ได้มาถ่ายทำ มาเบิง วัดโป่งนกแซวมาเบิงพระเบิงหลวงปู่หลวงตาเบิงหลวงพ่อ เบิงครูบาอาจารย์เบิงสถานที่ที่สร้างสิบูรณะปฏิสังขรณ์ อยู่นี่มันก็ คือว่าล่ะเป็นบ้านใหม่วัดใหม่สร้างใหม่ เฮ็ดใหม่ก่อสร้าง ก็บ่ทันได้พอ ปีเนาะ ก็บ่ทันได้พอปีก็หัวตะติสร้างได้ ก็แค่สร้างกุฏิแหน่ ศาลาแหน่ แล้วก็ขาด ห้องน้ำก็บ่ทันได้มีเด้อโยมเด้อ ห้องน้ำก็ขาด กุฏิก็บ่ทันได้แล้ว คันผู้ใด คันญาติโยม ผู้ใจบุญใจศรัทธา อยากที่ สร้างอยากที่ซอยทำบุญอยากที่สร้างอยากที่ บูรณะปฏิสังขรณ์อยากที่ทำบุญร่วมกันเนาะ ก็มาได้ที่ วัดโป่งนกแซว อำเภอสมเด็จ
ตำบลแซกบาดาล
ตำบลชัยบาดาล
แซกบาดาล
ไอ้แสงบาดาล ก็มาคันมาบ่ถือก็ไปก็ติดต่อ
ทั้งช่องผมนี่ก็ได้
ทางช่องทูมุบ หรือ เบอร์โทรศัพท์เพิ่นก็ได้
ได้ครับ
ก็เบอร์โทรศัพท์เพิ่น เบอร์หยังล่ะเบอร์โทรศัพท์เจ้า ช่อง
ของผมก็
ผมสิพิมพ์ไปข้างล่างครับ
เบิ่งอยู่ ทางล่างอะเนาะ คัน ผู้ใจบุญใจศรัทธาผู้ศรัทธาทาง ศาสนาบำรุงบูรณะปฏิสังขรณ์ มาซอยศาสนาซอยพระซอยเจ้ากะ เชิญในโยมเด้อ อาตมากะ ขอได้สำนีละเนาะ ครับสาธุสาธุเนาะให้อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนสาธุ
ผมก็ขอ กราบขอบคุณพระอาจารย์เด้อครับที่ให้ ความรู้หรือว่า กระจายข่าวบอกบุญต่างๆแล้วก็ อนุญาตให้ผมมาถ่ายทำผมก็ขอ ขอบคุณเด้อครับอาจารย์
เจริญพรเจริญพร
นี่แหละครับพี่น้องหลังจากสัมภาษณ์พระอาจารย์เพิ่นเรียบร้อยแล้ว กะผมกะสิให้ชม บรรยากาศ รอบวัดครับ เจริญหรือบ่เจริญจั่งใดก็ ให้พี่น้อง เบิ่ง นะครับ ไปพุ่นก็สิแม่นเป็นหมู่บ้านครับ หมู่บ้านโป่งนกแซว ตำบลแซงครับ นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศ วัดบ้านโป่งนกแซวของเฮา
โอ้ยเบิ่งแน่ ห้องน้ำกับบ่มีหลังคา
ครับห้องน้ำเพิ่นว่าเพิ่นห้องน้ำเพิ่นยังบ่มีหลังคาอยู่ครับ นี่แหละครับ ห้องนั่นก็สิเป็นห้องครัว เพิ่นเฮ็ดห้องครัว เวลามีบุญมีงาน หรือว่าทำกิจกรรมวัด กุฏิเพิ่นก็เพิ่งสร้างครับ นี่แหละครับ
อยากมาเที่ยวมาหยังพร้อมหมดเลย
นี่แหละครับบรรยากาศ
เจ้าไปลง
ก็ ขอจบเพียงส่ำนี้นะครับ ก็ขอฝากตัวในเด้อครับ ในช่องหนุ่มหน้ามน คนบ้านโป่งชาแนลครับ ขอบคุณครับ